สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับมีบอนสีสวยครับ ราคาก็เบาๆครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับของ เดือนมีนาคมปี 2567 นะครับเป็นวันจันทร์นะครับ ก็ไปรษณีย์เปิดทำการจัดส่งได้แล้วนะครับ เป็นปกติแล้วครับ ค่าจัดส่งครับเหมาขี่ต้นขี่กระถางก็ได้ครับ ราคาค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนนะครับ ก็มีค่าจัดส่งเหมาขี่ต้นขี่กระถางก็ได้ครับราคา 70 บาทนะครับนี่ครับถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากทางแรกๆกันเลยครับ สักครู่นะครับ โอเคครับเริ่มจากสีสวยๆเลยครับ สีชมพูชมพูนะครับกระถาง6นะครับ นี่ครับ เป็นนาลีบูรพานะครับนี่สวยๆเลยครับป้ายชมพูนะครับ สวยนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับราคาเบาๆครับ120 บาทนะครับ มี2กระถางครับกระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนาลีบูรพานะครับราคากระถางละ120 บาทนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนางรากสดนะครับนี่ เป็นตับนางสงกรานต์นะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ราคา120 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ ราคาเบาๆนะครับ นางรากสดนะครับ ราคา120 บาทนะครับนี่สวยๆเลยครับ ป้ายสวยๆเลยครับนี่ ราคา120 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชคนะครับ อยู่ในกระถาง6เหมือนกันครับนี่ อันนี้จะป้ายขาวนะครับนี่มี หน่อใหม่นะครับอันนี้เป็นหน่อใหม่นะครับ ราคา130 บาทครับอยู่ในกระถาง6นะครับ เพชรสุวรรณโชคนะครับนี่ สวยๆเลยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคา100 กว่าบาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้อสงไขยนะครับเป็นทรงพุ่มนะครับยังอยู่นะครับ เป็นหน้าชมพูนะครับนี่สวยๆเลยครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ครับมีน่าจะมีหลายต้นอยู่นะครับนี่สวยๆเลยครับ อสงไขยนะครับ ดูได้นะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคาหน่อยนะครับ150 บาทนะครับราคาเหมือนเดิมนะครับ อสงไขยครับโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับหน้าสวยนะครับหน้าไม้กัดสีชมพูสวยๆเลยครับ อสงไขยนะครับราคากระถางละ150 บาทครับอยู่ในกระถาง6นะครับนี่ถ่ายดูชัดๆเลยครับช้าๆครับ สวยๆนะครับวันนี้ครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับดูหน้าไม้นะครับ อันนี้จะเป็นป้ายออกขาวๆชมพูชมพูนะครับ นี่อันนี้หลอดล่าสุด2หลอดนี่เหลืองๆเลยครับนี่สวยๆเลยครับ เป็นพรเจ้าสัวนะครับ หน้าไม้สวยนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ อันนี้ขอราคา130 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับ เป็นบอนป้ายสวยๆครับ มาต่อทางนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรัตนสินนะครับแหมผม ไม่ได้แยกออกเลยครับ นี่อยู่ในกระถาง5นะครับ ล้นมากแล้วครับ มีทั้งหมด8ต้นนะครับ นี่ ต้นนี้หลอดใหม่กำลังกลางสวยเลยครับ นี่ครับ8ต้นนะครับ อยู่ในกระถาง5ใครเอาไปเปลี่ยนกระถางอัพกระถางแล้ว แยกออกได้นะครับ นี่สวยๆเลยครับ อันนี้ก็ว่าจะแยกแต่ทีนี้ก็ถ้าเกิดใครสนใจแบบเป็นฟอร์มอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ รัตนสินนะครับ มีทั้งหมด8ต้นนะครับ อันนี้ขอ200 บาทนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ รัตนสินนะครับ นี่ครับเอาไปแยกเอาได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ200 บาทนะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูชัดๆเลยครับ รัตนสินนะครับ ป้ายชมพูนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นตับราศีนะครับ แสงเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวต้อง โอเคนะครับ ตับราศีนะครับ ราศีเมษนะครับ นี่สวยๆเลยครับ อันนี้ขอ130 บาทนะครับ ตับราศีนะครับ ราศีเมษนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับ เป็นไม้แลเขาสมัยก่อนที่ว่า ราคาก็โอเคนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ราคาจับต้องได้นะครับ ราคากระถางละ100 บาทนะครับ เมืองนครชุมนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเทศสายลุงนะครับนี่ หน้าไม้สวยมากครับ หลอดใหม่นี่ เหลืองฮาร์ปเลยนะครับ ขอราคา120 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ได้มาจากพี่โลกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูชื่อนิดนึงครับ อันนี้เทพสตานะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เทพสตานะครับ ครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ เป็นไม้กัดสีสวยนะครับ เทพสตานะครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ เทพสตานะครับ ไม้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ150 บาทนะครับ เทพสตานะครับ เป็นบอนกัดสีนะครับ อันนี้นารายณ์เรืองภพนะครับนี่สวยๆเลยครับ ป้ายชมพูกัดสีชมพูนะครับนี่สวยๆเลยครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ อันนี้ขอ120 บาทนะครับ มีหน่อขึ้นมาแล้วครับ นี่ไม้แยกหน่อนะครับ แยกไว้นานแล้วครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ เป็นบอนเก่าเรานะครับ เป็นบอนไทยๆเรานะครับ นี่ถ้าเลี้ยงนอกตู้เล็กตอนนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะครับ สวยนะครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ อันนี้ขอ120 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้สีกาญจนานะครับเจน2นะครับ นี่ครับชมพูชมพูเลยนะครับ เป็นไม้ลงหัวนะครับ ไซส์แม่นะครับ อันนี้ขอราคานะครับ ขอ180 บาทนะครับ สีกาญจนานะครับเจนทูนะครับนี่สวยๆเลยครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ได้มาในนามเจ้าชายมาวินนะครับนี่ โอ้ป้ายติดป้ายมานะครับ เจ้าชายมาวินนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ สวยๆนะครับ ราคากระถางละ130 บาทนะครับ มี2กระถางนะครับ อันนี้จะติดป้ายอย่างนี้ครับ เจ้าชายมาวินนะครับ130 บาทกระถางที่2นะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้หน้าแดงๆเลยครับ เป็นหน้าแดงนะครับ เป็นศิลาเพชรนะครับเนี่ยเพิ่งได้มาเหมือนกันครับ ศิลาเพชรนะครับกัดสีอันนี้ออกจะหน้าแดงนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอ150 บาทครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ มี2หน้านะครับได้มานะครับนี่ อันนี้จะออกชมพูชมพูนะครับ ศิลาเพชรเหมือนกันครับ อันนี้ขอราคา150 บาทครับ มี2กระถางครับ มีหน้าแดงกับหน้าออกชมพูชมพูอย่างนี้ครับ ศิลาเพชรนะครับ นี่ครับ2กระถางนะครับ ราคากระถางละ150 บาทนะครับ มี2กระถางนะครับ มี2หน้านะครับ ศิลาเพชรนะครับ อันนี้จะออกหน้ากัดสีแดงๆนะครับ อันนี้จะออกชมพูชมพูหน่อยนะครับ ราคากระถางละ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เจ้าสาวครับ หน้าสวยๆเลยครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ หลอดใหม่ก็กำลังกลางครับ สวยนี่ครับ เจ้าสาวนะครับ ราคากระถางละ150 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ เจ้าสาวนะครับ อันนี้ก็ป้ายนะครับ แต่ป้ายจะน้อยกว่ากระถางนี้หน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ120 บาทนะครับ นี่เจ้าสาวเหมือนกันครับ ป้ายเหมือนกันครับ แต่อาจจะน้อยกว่าหน่อยครับ แต่ก็สวยนะครับ นี่ครับ มี2กระถางนะครับ ให้เลือกนะครับ เลือก ชอบกระถางไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ราคา150กับ120 บาทครับ โอเคนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ สูงนะครับ นี่ครับมุกดาหารนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ เป็นบอนนอกตู้นะครับ มุกดาหารนะครับ จะสูงหน่อยต้องค้ำไว้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ มุกดาหารนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ มุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นบอน สีน้ำตาลเหมือนแสนคำแมงครับ แต่ไม่ใช่ครับ ได้มาในนามมุกดาหารนะครับ นี่ครับสวยๆแล้วครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ150 บาทเท่านั้นครับ ราคาครับ นี่ครับ เป็นตับจังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ มีใบนึงครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อ้าวมาอันนี้ อีกอย่างครับเป็นบอนกัดสีเหมือนกันครับสูงเหมือนกันครับต้องค้ำไว้นะครับ ถ้ารับไปต้องไปใช้ไม้ค้ำนะครับ สีโสธรนะครับนี่ สวยนะครับสีโสธรนะครับ เป็นบอน ไซส์ใหญ่นะครับ กัดสีสวยนะครับ เหมือนนางวิชิดานะครับแต่ไม่ใช่นะครับได้มาจาก พิษณุโลกนะครับผมไปมาเมื่อวานครับ ได้มาในนามสีโสธรนะครับอยู่ในกระถาง 5.5 นะครับนี่ ราคา150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่กัดสีแล้วนะครับ นี่หลอดใหม่กำลังกลางเลยนะครับ เริ่มกัดสีสวยนะครับใบใหญ่อันนี้จะเป็นทรงพุ่มๆนะครับสวยนะครับเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่นอกตู้นะครับ นี่ครับราคา150 บาทครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้ได้มาในนาม พันท้ายนรสิงห์นะครับ เป็นบอนเก่าๆเรานะครับนี่น่าสะสมนะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ นี่ครับสวยๆพันท้ายนรสิงห์นะครับราคา150 บาทนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้จะเป็น เดี๋ยวดูชื่อแป๊บนะครับ อันนี้ได้มาในนาม เสน่ห์ดารานะครับ ชื่อผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เสน่ห์ดารานะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคา150 บาทนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ เสน่ห์ดารานะครับกัดสีหน้าป้ายนะ สวยๆเลยครับ ได้มาในนามเสน่ห์ดารานะครับนี่สวยๆเลยครับ150 บาทนะครับ อันนี้เป็นบอนใบไผ่นะครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะใช่น่าจะใช่นะครับ นี่ครับสวยๆแล้วครับ อยู่ในกระถาง5นะครับอันนี้ขอราคา90 บาทครับ บอนใบไผ่นะครับ เอามาต่อท่านี้เลยครับ อันนี้ได้มาในนามปลาบูทองนะครับ นี่ครับ สวยครับปลาบูทองนะครับอยู่ในกระถาง 5.5 นะครับ อันนี้ขอราคา100 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็นบอนป้ายอย่างครับอยู่ในกระถาง6นะครับ เป็นมหาชัยนะครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง6นะครับมหาชัยนะครับราคา130 บาทนะครับ มีทั้งหมด2กระถางนะครับนี่ อันนี้ใบจะทิ้งใบหน่อยนะครับ ต้องขอคนรับได้นะครับ ราคา130 บาทนะครับ ต่อ1กระถางนะครับกระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่เลือกได้เลยนะครับ แต่คงจะเลือกกระถางที่1นะครับก็ใครเลือกก่อนก็ได้ก่อนนะครับวันนี้ครับ มีราคาเบาๆนะครับ130 บาทครับต่อ1กระถางนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ เป็นไม้เก็บไว้นานนะครับ ทิ้งใบไปหมดนะครับทีนี้ใบใหม่กำลังแทงขึ้นมาครับ ไม้ลงหัวมากครับ นี่ครับสวยๆนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ นี่ เป็นไม้ลงหัวนะครับ แทงขึ้นมา2หน่อแล้วครับ หัวน่าจะใหญ่ครับ นี่ครับ เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ อันนี้ขอ180 บาทนะครับ สวยๆเลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับนี่ สวยๆเลยครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้ขอ90 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นตับจังหวัดนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ อันนี้ขอ90 บาทนะครับนี่สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นสีเทพลักษ์นะครับ เป็นบอนกัดสีนะครับ สวยๆเลยครับ ราคาก็เบาๆครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ ราคา90 บาทนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีมาให้ชมแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์ครับ 084 ครับ 978 6818 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาขอชมต้นไม้นะครับ วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามช่องถาวร บอนสีด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ